ทีนี้เมื่อกี้พอพูดถึงในสิ่งที่เราอาจจะต้องเอ่อศึกษาให้ดีหรือความเข้าใจผิดอ่ะอันนี้น่าจะเป็นเรื่องของความเข้าใจผิดได้ว่าถึงแม้จะมาจากธรรมชาติที่ดี แต่ความเข้าใจผิดก็คือมันเป็นพิษกับร่างกาย มีท่านไหนอยากจะเสริมประเด็นเรื่องความเข้าใจผิดในเรื่องของการกินหรือการแบบมีสุขภาพที่ดีเพิ่มเติมไหมคะ
ถ้าความเข้าใจผิดของแม็กนะคะ ก็คือว่าอะไรที่ดีสำหรับคนอื่นแล้ว มันจะดีสำหรับเราค่ะ อันนี้คือความเข้าใจผิดเลย และอะไรที่มันขึ้นต้นด้วยคำว่า diet นะคะมันจะมันอาจจะไม่ได้เหมาะสำหรับเรา ฉะนั้นเนี่ยค่ะวิธีที่เรารู้สึกว่ามัน work ที่สุดเลยนะคะ ก็คือฟังร่างกายตัวเองค่ะ คือเหตุผลที่เมื่อกี้แม็กพูดถึงเรื่อง mindful eating ขึ้นมาเนี่ยค่ะ เป็นเพราะว่าเมื่อไหร่ที่เรามีความ mindful เนี่ย หมายถึงเราฟังตัวเอง เราจะรู้อุ้ยตายแล้วกินอันนี้แล้วท้องมันบวมอะท้องมันอืด ถ่ายไม่ออกอะมันมีอาการสักอย่างหนึ่งกับร่างกาย ฉะนั้นเมื่อไหร่ที่อยู่เริ่มมีความ mindful อะค่ะ มันจะเริ่มสังมันจะเริ่มให้เหมือนจิตที่มันละเอียดขึ้นนะเราก็จะเริ่มสังเกตแล้วว่าโอเค เอ๊ะ เขาบอกว่ากินอันนี้ดี ใครบอกนะ มันไม่เหมาะกับเราหรือเปล่า หรือเราทานแบบนี้แล้วดีนะคะ เราจะเริ่มรู้แล้วว่า เอ๊ะ ทานเขาบอกให้ทานน้ำเท่านี้เราพอไหม กินแบบนี้คือทุกอย่างค่ะรอบตัว เราว่าทุกอย่างมันต้องอยู่หมุนรอบตัวเรา ไม่ใช่หมุนรอบตัวคนอื่นนะคะ
ขอบคุณคุณแม็กซีนมากๆนะคะ ฟังตัวเองให้มากที่สุดนะคะถ้าคุณหมอท็อปแล้วค่ะ อะไรที่เป็นส่วนที่เข้าใจผิดที่สุด
ถ้าพูดแล้วอาจจะเครียดได้นะ ผลเลือดดี แปลว่าสุขภาพดี คือไม่ได้บอกว่าผลเลือดดีมันไม่ดีนะครับ ผลเลือดดีมันดีอยู่แล้ว แต่ไม่ได้บอกว่าผลเลือดไม่ดี สุขภาพไม่ดี เพราะอะไร เพราะว่าผลเลือดในปัจจุบันเนี่ย เวลาเราตรวจเนี่ย เราตรวจเพื่อบ่งบอกว่า เฮ้ย เวลาเราเป็นโรคอะไรเราไปตรวจเลือด ดูซิว่าเรามีอะไรผิดปกติ เราถึงกลับมารักษา แต่ด้วยปัจจุบันมันมีการตรวจที่มากมาย ในบางครั้งในร่างกายของมนุษย์แต่ละคนเนี่ย มันอาจจะมีกรรมพันธุ์ของผลเลือดที่แตกต่างกัน ดังนั้นการที่ผลเลือดผิดปกติเพียงบางตัว ไม่ได้บอกว่าเราสุขภาพไม่ดี และไม่ได้บอกว่าผลเลือดดีทุกตัวเราจะสุขภาพดี อย่างเช่น เราทานเราเป็นเบาหวาน ทานยาเบาหวาน ผลเลือดเบาหวานดี ไม่ได้บอกเราสุขภาพดี แล้วไม่ได้บอกว่าเราจะหายเบาหวาน เพราะยาเบาหวานไม่เคยรักษาเบาหวาน ถ้าท่านรู้จักเพื่อนพี่น้องที่เป็นโรคเบาหวาน ท่านจะรู้ว่าเขากินยาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกวัน หนึ่งเม็ด สองเม็ด สามเม็ด สี่เม็ด กลายเป็นยาฉีด สุดท้ายฉีดเท่าไหร่ก็ไม่พอ เพราะยาเบาหวานเพียงแค่กดน้ำตาลลงมา ไม่ให้เราเสียชีวิตจากโรคแทรกซ้อนเท่านั้น แต่เรายังไม่ได้รักษาที่ต้นเหตุ ต้นเหตุคือภาวะดื้ออินซูลิน เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารักษามันจึงจะดีขึ้น ดังนั้นจะเห็นได้ว่าผลเลือดดีทุกอย่างดี เพราะยาปัจจุบันมันดี มันกดเอาไว้
หมอท็อปอย่างนี้แม็กอยากรู้ว่าถ้าคนเราปรับพฤติกรรมค่ะ
ครับผม
สามารถที่จะหายจากเบาหวานโดยที่ไม่ทานยาได้หรือไม่คะถ้ามันไม่ใช่ถ้ามันไม่ใช่แบบที่มันเป็น genetics นะแม็กเข้าใจว่า
ครับ อยากหายเบาหวานมันหายได้อยู่แล้วครับ ผมใช้คำนี้เลย คือก็ต้องบอกว่าถ้าเกิดใครติดตามเพจผมอยู่เนี่ย ก็จะพบว่าคนที่หายจากเบาหวานมันมีเยอะมากๆ เพราะอะไร เพราะว่าโดยหลักการแล้วเนี่ย เมื่อเราเข้าใจว่าเบาหวานเกิดจากภาวะดื้ออินซูลิน แต่ยาเบาหวานยาฉีดชื่อว่าอินซูลินนะครับ หมายความว่าอะไร หมายความว่าถ้าเราฉีดอินซูลินเข้าไปเรื่อยๆ ร่างกายก็จะดื้ออินซูลินต่อไป สุดท้ายมันจะจบไม่สวย แต่ถ้าเราไม่เข้าใจไปรักษาที่ต้นเหตุได้เนี่ย เราไม่ฉีดอินซูลินก็ไม่ได้ครับ เพราะน้ำตาลเราพุ่งห้าร้อย เราตายตรงนั้นเลย เราช็อกเลย แต่ถ้าเราเข้าใจว่ามันมีอะไรบ้างที่ทำให้เราเกิดภาวะดื้ออินซูลิน แล้วเราหยุดมัน จะเกิดภาวะที่เรียกว่า diabetic remission คือภาวะย้อนโรคเบาหวาน คือเราไม่ต้องกินยาเบาหวานตลอดชีวิต เนื่องจากเราหายจากการดื้ออินซูลินแล้ว ซึ่งวิธีการทานก็จะมีเรื่องของกินอะไรและกินเมื่อไหร่ แค่นี้เองหายเบาหวานแล้ว กับออกกำลังกายอย่างไร ให้เริ่มที่การกินก่อน ไดเอท ถ้าเป็นเบาหวานแล้วอยากหาย อย่างน้อยๆ ต้องเลือกเป็น แอล ซี เอช เอฟ Low Carb High Fat Diet แป้งต่ำ น้ำตาลต่ำ ไขมันดีสูง โปรตีนธรรมชาติแบบพอดีพอดี อันนี้เป็นพื้นฐานนะครับ อันที่สองคือเวลากิน กินบ่อยเท่าไหร่ กระตุ้นอินซูลินบ่อยเท่านั้น อย่ากระตุ้นน้อย กินน้อยมื้อ คนสุขภาพดีกินไม่เกินสามมื้อ คนสุขภาพดีเยี่ยมกินสองมื้อ คนอายุยืนกิน โอ แมด one meal a day กินมื้อหนึ่ง โดยหลักการเป็นอย่างนี้ แต่ไม่จำเป็นต้องกินทุกวัน เราอาจจะกินสองมื้อ อย่างผมกินสองมื้อ หกวัน ผมกินมื้อหนึ่ง มื้อเดียววันหนึ่ง เพื่อเกิดให้ร่างกายเกิดภาวะ autophagy บ้าง ซึ่งบางคนบอก เฮ้ย autophagy ต้องแบบ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ไอ เอฟ เลยหรือเปล่า บอกไม่จำเป็น ถ้าอยู่ออกกำลังกายเล่น weight training ด้วย นอนดีด้วย ทุกอย่างกระตุ้น autophagy ได้เร็ว อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของการออกกำลังกาย การออกกำลังกายที่จะทำให้ท่านหายเบาหวานได้ น้ำตาลในเลือดลดลงได้คือ weight training พร้อมกับการนอนที่ดีและการกินโปรตีนธรรมชาติ เพราะมันจะเสริมสร้างกล้ามเนื้อ ขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปไม่ได้ weight training ไม่กินโปรตีนกล้ามเนื้อไม่ฟู weight training กินโปรตีนไม่นอนกล้ามเนื้อไม่ recovery สรุปไม่ไม่ครบสามอย่างยังไงกล้ามเนื้อก็ไม่ขึ้น พอกล้ามเนื้อขึ้นมา มันจะเกิดเตาเผาพลังงานขึ้นมา คือท่านจะเห็นว่าคนบางคน นั่งเฉยๆ กินนู่นกินนี่ก็ไม่เห็นอ้วน เราเดินดมนิดเดียวอ้วนเลย
จริงค่ะ
ก็ระบบเผาผลาญแล้วมันมีปัญหาครับผม ซึ่งมันแก้ได้ก็อย่างที่ผมบอกแป้งต่ำน้ำตาลต่ำทำ ไอ เอฟ นอนให้ดีเดินให้พอโดนแดดให้มาก ใช้ชีวิตให้ดีแค่นี้ก็หายแล้วฮะเบาหวาน ง่ายๆ easy easy อย่างนี้เลย อย่างน้อย สิบ คนผมว่า แปด คนน่ะหาย แต่ใช้เวลานิดหนึ่งมันหายยากนิดหนึ่งแต่หายง่ายที่สุดเลยนะ ความดันสูงทำแบบนี้ สาม เดือน ร้อยคนหาย เก้าสิบ คนอะความดันสูงนี่ง่ายสุดแล้ว ครับ ง่ายสุดแล้วนะครับ ดีกว่ากินยา
เรียกว่าได้ความรู้เพิ่มนะคะสำหรับวันนี้ใครที่เป็นความดันสูง แล้วก็กำลังอยู่ในภาวะของโรคเบาหวาน ก็มีคำแนะนำดีจากหมอทอเพิ่มเติมให้นะคะ ทีนี้มีมีท่านไหนอยากจะเพิ่มเสริมเรื่องความเข้าใจผิดเพิ่มเติมอีกไหมคะที่ว่าแบบว่าอ่าไม่ขอคุณท็อปนะ
อีกเรื่องหนึ่งคือคนชอบมองภายนอกอะ judge the book by its cover อะว่าคนนี้สุขภาพดี แล้วก็ไปทำ Thermage Ulthera กันใหญ่เลยคราวเนี้ยแต่จริงๆมันไม่ใช่ใช่ไหมครับ อย่างไบรอันจอห์นสันเนี่ยจริงๆเขาโอ้โห biomarker คืออายุ สิบแปดอะแต่เขาดูอย่างกับแวมไพร์อะใช่ไหมทำไมคนคนก็ไป bomb แบบทัวร์ลงเขาบอกว่าเนี่ยหน้าอย่างกับแวมไพร์นี่จริงเราสุขภาพดี เมื่อก่อนดูดีกว่าเยอะเลยใช่ไหมครับจริงๆมันไม่ได้ reflect จาก appearance อย่างเดียวข้างนอก ซึ่งมันต้อง drive ด้วย data ซึ่งก็เลยอยากจะให้ทุกคนเนี่ยควรจะไปตรวจสุขภาพประจำปีทุกปีนะถ้าทำยิ่งกว่านั้นได้เนี่ยก็ต้องเนี่ยมี Whoop tracking จริงๆจังๆทุกวันใช่ไหมครับมี epigenetic epigenetic test ที่ทำนะครับแล้วที่ที่ผมชอบอีกอันหนึ่งคือแบบที่เมื่อกี้ฟังจริงๆมีประโยชน์มากครับ session นี้นะครับ น่าจะไลฟ์ไหมครับ น่าจะไลฟ์ให้เพื่อนๆทางบ้านฟังด้วย เป็น session ที่มีประโยชน์
จริงๆมี record ไว้ค่ะ เดี๋ยวเราเอาไปนำเสนอได้
อ่าโอเค ดีมากเลยเมื่อกี้มัน you are what you eat ก็ไม่ใช่เนี่ยผมชอบเลย you are you are what you digest เนี่ยว่าจริงๆ อย่างที่ผมผมเป็นเนี่ย leaky gut เมื่อแต่เร่งเร่งกินข้าวกินข้าว ไม่เคยได้ดมอาหาร ไม่เคยได้อยู่ในโซนที่แบบโฟกัสในการทานอาหารจริงๆนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ได้ reflect ได้แนวคิดอีกเยอะเลย แต่มีอย่างหนึงที่เอ่ออยากจะถามนี่ครับ ไม่มีใครพูดเรื่อง stretching เลย เพราะตอนนี้ผมแตะเท้าตัวเองไม่ทุกคนแตะเท้าตัวเองถึงไหมเมื่อก่อนผมเป็นนักฟุตบอลน่ะแตะตอนก่อนออกกำลังกายก่อนเริ่มเนี่ยแตะเท้าฟุตบอลแตะเท้าตัวเองถึงนะครับตอนนี้แตะไม่ถึงแล้วอ่ะมันแบบยิ่งอายุเยอะผมก็ยิ่งไม่รู้ตัวยิ่งแข็งขึ้น แล้วตอนนี้มันไม่ค่อยมีมีแต่อะไรนะมีแต่เข้าสปากัน massage กันแต่มันไม่มีเข้าไป stretch จริงๆมันก็เป็น part of longevity เหมือนกัน ไม่รู้ว่ามีเทคนิคหรือจริงๆมันสำคัญแค่ไหน มันมันเป็น power law หรือเปล่าครับผมไม่แน่ใจลองถามพี่ๆทุกท่าน
สำหรับแม็กซ์สำคัญมากเลยนะคะ เพราะว่ามันเรื่องของความตึงของกล้ามเนื้อมันคือเรื่องของ mobility เลยอะค่ะซึ่งสำหรับแม็กซ์สำคัญมาก คือ เอ่อถ้าเรา weight training เยอะๆนะคะ ซึ่ง สอง ต่อ สาม สัปดาห์แม็กก็ weight training สอง สาม สัปดาห์ แต่แม็กเองก็โยคะ สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์เหมือนกัน เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เรา weight training มันกล้ามเนื้อมัดใหญ่นะคะก็แล้วมันก็จะ tight มากๆเลยค่ะ แล้วเวลา stretching อะค่ะ เราจะรู้สึกว่าหนึ่งชี่หรือพลังงานมัน flow ได้ดีขึ้น ซึ่งอันนี้ก็คือเราก็มองว่ามันคือเกี่ยวกับ longevity ถูกไหมคะ เพราะว่าเมื่อไหร่อะไรที่มันแน่นมัน tight มากอะค่ะ มันก็ไม่สามารถที่จะ flow ได้ค่ะ ถ้าให้เราอธิบายง่ายๆค่ะ มีอีกสองท่าน
ต้องบอกอย่างนี้เลยฮะว่า stretching นี่สำคัญมากๆ คือการออกกำลังกายเนี่ยมันมีอยู่สามอย่างด้วยกันง่ายๆ ทุกอย่างมีข้อดีของมัน คือทำทั้งสามอย่างเนี่ยดีหมด cardio ได้หัวใจ อายุยืนยาว weight training รูปร่างที่ดี การเผาผลาญพลังงานที่ดี คุมน้ำตาลในเลือด stretching อายุยืนยาว เพราะอะไร เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรา stretching ได้ แปลว่า mobility เราดี ปัญหาของผู้สูงอายุที่เกิดการบาดเจ็บและเสียชีวิต เช่นการล้ม ตึง ก๊อบแก๊บ ทุกอย่างคือลำบากเคลื่อนไหวลำบาก เพราะฉะนั้นการเทสว่าท่านจะอายุยืนหรือเปล่า แบบง่ายๆคือท่านเอามือแตะพื้นได้หรือเปล่า ก้มแล้วเอามือไปแตะพื้นได้หรือเปล่า เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรายังก้มแล้วเอามือแตะพื้นไม่ได้เนี่ย มันต้องฝึกนิดนึงครับ มันฝึกได้แต่ว่าอย่าเพิ่งไปเร่งร้อนนะฮะ คือบางบางทีแบบอ๋อวันนี้มันต้องทำให้ได้ บางอย่างครับ ความพยายามมันมันยังมันเร็วไปมันไม่ได้ มันต้องทีละนิดทีละนิดนะครับเราอาจจะเสริมจากอย่างอื่นได้ เช่น ถ้าเกิดใครชอบไปซาวน่า ไป stretching ในซาวน่า อย่างนี้จะง่ายกว่า ใช่ อย่างผมก็ชอบ ผมชอบซาวน่า ผมก็จัดทุกวันอยู่แล้วฮะผมซื้อสร้างซาวน่าที่บ้านเลยฮะ ตื่นเช้ามาก็ร้อนอยู่ในบ้านอยู่คนเดียววิดพื้นในซาวน่านะ
แล้วคุณหมอท็อปทำไอซ์บาธด้วยไหมครับ
ไอซ์บาธไม่ได้ทำครับ เพราะว่าคือไม่ใช่มันไม่ดีนะครับสำหรับผมเนี่ยไอซ์บาธเนี่ยดีมาก การวิจัยก็คือไอซ์บาธกับซาวน่าเนี่ยไม่ได้ทิ้งกันมาก แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่ได้ทำไอซ์บาธคือหนึ่งคือมันหนาวฮะคือคือหนาวก็เราก็กลัวว่าไอ้หัวใจเรามันสี่สิบกว่ามันจะไหวปะวะอะไรเงี้ยเออก็กลัวว่าหัวใจกระตุก คือจริงๆมันอย่างนี้ฮะ ผมเนี่ยชอบทำอะไรที่มันทำได้ทุกวัน คือไอซ์บาธเนี่ยต้องใช้ความตั้งใจนะฮะ การที่จะเอาน้ำแข็งมาเอาถังมาเนี่ย คือเราไม่สามารถทำทุกวันได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากจะแนะนำอย่างนี้ฮะไอซ์บาธเป็นสิ่งที่ดีถ้าท่านทำได้เป็นประจำ อะไรก็ตามที่เกี่ยวกับสุขภาพเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดคือความสม่ำเสมอครับ ถ้าเราไม่มีความสม่ำเสมอไม่ได้ช่วยอะไร ท่านเชื่อไหมฮะว่าการเดินวันละหนึ่งหมื่นเก้า สามร้อยหกสิบห้าวัน ระยะทางเท่ากับการวิ่งมาราธอน ห้าสิบรอบครับ ดังนั้นท่านทานเดินวันละหมื่นเก้าท่านก็เดินวิ่งมาราธอนวันละห้าสิบปีละห้าสิบครั้งแล้วครับท่านลองไปคำนวณ มันจะตรงเป๊ะเลยประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ครั้ง ดังนั้น อย่างที่บอกไม่ใช่วิ่งมาราธอนไม่ดี มันเป็นการท้าทายจิตวิญญาณนะฮะ แต่ถ้าบอกเราจะเอาสุขภาพ เราควรทำวันละนิด ไปเรื่อยๆ แล้วก็ทำทุกๆวัน ดีไซน์ให้เข้ากับตัวเราเอง ให้รู้สึกว่ามันโคตรง่าย ให้รู้สึกว่าการใช้ชีวิตที่ดีเนี่ยมันเหมือนลมหายใจ นี่คือความสำคัญครับ
คมมากๆค่ะ
เมื่อกี้เป็นเมล็ดอีกอันหนึ่งที่ผมคิดว่าควรจะอยู่ในสมองทุกคนก่อนกลับที่มีประโยชน์มาก เมื่อกี้ตอนตอน session ผมผมรู้ว่าเราถึงจุดที่ longevity escapes velocity จำได้ไหมครับ ที่ additional years จากมาจากเทคโนโลยี invention ใหม่ๆเนี่ยมันเพิ่มได้มากกว่า year ที่เราหายไป มนุษย์จะเป็น ร้อยยี่สิบ ปี แต่มันจะมีคำหนึ่งที่พูดว่า longevity exceeds ไม่ใช่ escape นะครับ exceeds velocity คือพูดง่ายๆก็คือทำทุกวันไปเรื่อยๆ ในระยะเวลานานน่ะ impact มันดีมากกว่าที่แบบ โอ้โห ฟิตจังระยะสั้นนี่จัดเต็มไปหมดเลย เจ็ดสิบ ล้านต่อปี เอาเหมือนไบรอันจอห์นสันอัดมาให้หมด แต่ทำแค่แป๊บเดียวแล้วก็ล้มเลิก consistency เนี่ยมี by far the biggest impact ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นจริงๆ อย่างที่คุณหมอท็อปบอกพูดได้ดีมากเลยครับ ก็คือพยายาม design environment ที่หรือ daily routine ที่มันรู้สึกว่ามันไม่ลำบากเราแล้ว power laws คือมันต้องทำให้ได้อย่างต่อเนื่องระยะเวลานาน อันนี้มันจะมีผลมากกว่ามาฟิตไม่กี่เดือนเอาเอาเหมือนคุณท็อปเนี่ยไปซื้อ device มาเต็มให้หมดเลย แล้วก็ทำให้สองสามเดือน แล้วก็คิดว่าสุขภาพกลับมาดีเหมือนเดิมแล้ว จริงๆมันมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นมันมีอีกคำพูดหนึ่งที่อยากให้ทุกคนได้ take home message กลับไปก็คือ longevity exceeds velocity ด้วย ไม่ใช่แค่ longevity longevity escapes velocity อย่างเดียวนะครับ
โอเคค่ะ ถือว่าเป็นมุมมองที่น่าสนใจมากๆนะคะ ก็เดี๋ยวก่อนที่จะไปถึงเทคโนเทคโนโลยีตอนนี้มีอะไรอัปเดตบ้างขอสรุปเมื่อกี้ก่อนนะคะ ก็หนึ่งคือเรื่องของการปรับพฤติกรรมเล็กๆน้อยๆในแต่ละวันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกิน หรือจริงๆวันนี้เริ่มความตั้งใจก็สามารถปรับเปลี่ยนได้แล้วนะคะ หรือแม้กระทั่งการ hack ต่างๆ ที่ง่ายๆ อันนี้ก็เมื่อกี้ก็มีคุณท็อปที่สรุปไปหลายๆ ประเด็นคุณท็อปอยากเสริม
จริงๆก่อนไปเทคโนโลยีอยากจะถามอีกเรื่องหนึ่งครับ
หนูไหมคะ
คือเรามีหลาย
ได้ค่ะ
ๆ test ที่เราทำเองที่บ้านได้ว่าเราตอนนี้สุขภาพดีแบบไหน โดยที่ไม่ต้องไปเจาะเลือดใช่ไหมครับ หรือเสียเงิน อันแรกคือแตะพื้นถึงไหมที่เมื่อกี้คุณหมอบอกนะครับ อย่างที่สองคือนั่งขัดสมาธิแต่แต่นี้ต้องดูดูระวังระวังนะครับ แล้วก็ลุกขึ้นมาโดยที่ไม่ไม่ต้องใช้มือ ผมไม่อยากคือเดี๋ยวกางเกงขาดแน่ถ้าใส่สูท คือมันจะลองทำที่บ้านครับ ลองนั่งขัดสมาธิแล้วลองลุกขึ้นมาโดยที่เอาขาสองอันยันตัวเองขึ้นมาได้โดยที่ไม่ใช้มืออันนี้ก็เป็น test อันที่สองที่ทำได้เลย แต่อันที่สามที่ผมสงสัยคือ grip grip strength มันมี correlation อะไรยังไงกับ cognitive ability หรือ micro muscle group micro muscle group สำคัญยังไงเมื่อเทียบกับ macro muscle group อันนี้ทำไมคนการบีบมือมันเกี่ยวอะไรกับอายุยืนนะครับผมอธิบายให้กับทุกคนฟังหน่อยได้ไหมครับ
คือจริงๆต้องบอกงี้ฮะในปัจจุบันเนี่ยการวิจัยมันก็มีเยอะแยะ บางทีเขาก็เอาการบีบมือมาแล้วคนที่บีบมือปุ๊บอ่ะอายุยืนเข้ามาผูกเอามาเกี่ยวกันแล้วถามว่ามันเกี่ยวกันมากไหมอย่างที่บอกว่าคนที่บีบมือได้ดีกว่าเนี่ยมันก็ควรจะมีความแข็งแรงมากกว่าอายุควรจะยืนกว่าแต่ก็อย่างที่บอกว่าการบีบมืออย่างเดียวไม่ได้บ่งบอกภาพรวมสุดท้ายคือสิ่งที่สำคัญที่สุดครับของสุขภาพดีคือตื่นมาตอนเช้าเรารู้สึกมีพลังแค่ไหนอันนี้สำคัญมากคือบางครั้งเนี่ยเราอยู่ในโลกที่มีข้อมูลเยอะมากแล้วตัวเลขเยอะมากถามว่ามันดีไหมมันดีแต่ข้อสำคัญคืออะไรที่เราอยากมีอายุยืนยาวเพราะเราอยากมีชีวิตที่ดีอยากมีชีวิตที่ happy เพราะนั้นเนี่ยถ้าเราไป fix กับอะไรบางอย่างเช่นตัวเลขมากจนเกินไปไม่ใช่มันไม่ดีนะครับแต่มันอาจจะทำให้เราผิดทิศผิดทางไปได้เพราะนั้นเวลาคนปกติบางทีผมก็จะมีนักเรียนหรือใครก็ที่เรียนอยู่กับผมเนี่ยผมบอกว่าอย่างเช่นการลดน้ำหนักสิ่งที่สำคัญเนี่ยเราลดน้ำหนักเพื่ออะไรหนึ่งคือสุขภาพดีแต่ทุกคนบอกว่าเราจะลดสิบโลยี่สิบโลภายในกี่เดือนผมถามสุดท้ายเราลดเพื่ออะไรเพื่อมองตัวเราในกระจกแล้วเราภาคภูมิใจเวลาเราเจอดาราสวยๆหล่อๆเราเดินไปถามน้ำหนักเท่าไหร่เราก็ไม่ถามจริงไหมฮะสุดท้ายคือถามว่ามันช่วยให้อายุยืนไหม grip strength เนี่ยมีวิจัยบอกว่าใคร grip strength ดีอายุยืนบอกได้แค่นี้ครับแต่ถามว่าเกี่ยวเนื่องกันมากแค่ไหนอันนี้ก็ตอบยากเพราะถ้าจะให้เลือกกล้ามเนื้อที่แข็งแรงที่ที่ให้เลือกกล้ามเนื้อที่ทำให้เราอายุยืนนะครับกล้ามเนื้อที่ทำให้เราอายุยืนนะอันดับแรกคือหัวใจตรงไปตรงมานะครับอีกอันหนึ่งที่ผมแนะนำเลยว่าทุกคนอาจจะมองข้ามกล้ามเนื้อที่ทำให้เราอายุยืนแล้วมีความสุขคือกล้ามเนื้อขาของเราครับเพราะอะไรเราอายุเยอะแล้วเราอยากมีความสุขอยากสุขภาพดีเราต้องเดินออกไปข้างนอกได้ถ้ากล้ามเนื้อขาไม่ดีเราเดินไปหาคนที่เรารักได้ไหมฮะเราเดินไปโดนแดดได้ไหม Blue Zone อายุยืนใช่ไหมกินไวน์อายุยืนใช่ไหมแต่ผมบอกแล้ว key สำคัญคือความสุขครับ Blue Zone เนี่ยคือเขา hang out เขาก็กินไวน์กันตอนกลางวันในอากาศบริสุทธิ์ลมทะเลพัดโดนแสงแดดอ่อนๆนี่ครบเซตสุขภาพดีครับแต่ไม่ใช่นั่งอยู่ในห้องมืดแล้วซดไวน์อย่างนี้คนละเรื่องฮะคนละประเด็นนะมันคนละคนละเรื่องยาวไปปนกันเพราะนั้นบางคนกินไวน์แล้วอายุยืนบางคนกินไวน์อาจจะไม่ใช่ก็ได้ถ้าเราไม่เข้าใจ key ของมันจริง
ขอบคุณคุณหมอท็อปมากๆนะคะ จริงแอบเห็นวิดีโอที่คุณหมอบอกสามอย่างที่กล้ามเนื้อหัวใจปอดแล้วก็ขา
ก็เป็นสามอย่างที่เป็นกล้ามเนื้อที่ถ้าเราอยากอายุยืนก็ดูแลมันให้ดี หัวใจ cardio ปอด อากาศบริสุทธิ์ หายใจเข้าลึกๆ ทำ meditation กล้ามเนื้อขา เดินให้เยอะ ลุกนั่ง จริงๆง่ายมากนะครับ สมมุติเราอยากลดน้ำตาลในเลือดเนี่ย ท่านสามารถที่จะลดน้ำตาลในเลือดได้ทันทีหลังมื้ออาหาร ภายใน สิบ วินาที ด้วยการกินข้าวเสร็จแล้วทำอย่างเงี้ย แล้วก็นั่งลง อย่างนี้ สิบ ที ถ้าให้ดีคือทำ ยี่สิบ ทีไปเลย หนึ่งคือคนที่เข่าเสียก็ทำได้ เพราะมีเก้าอี้รองรับ แล้วก็จะได้กล้ามเนื้อตรงนี้ด้วย เพราะบางคนเนี่ยต้องบอกงี้ฮะ เทคนิคการลดน้ำตาลในเลือดหลังอาหารเนี่ยคือการเดิน สิบ นาที สิบห้า นาที แต่บางครั้งเนี่ยเราเดินออกไปในที่ พี เอ็ม บ้าง อยู่ในออฟฟิศบ้าง ใช่ไหม เราทำงานในออฟฟิศบ้าง มัน มันยากไปหมด เพราะนั้นเราต้องดีไซน์ ถ้าหลังกินอาหารแล้วเราลุกขึ้นนั่งขึ้นลงอย่างนี้ ยี่สิบ ครั้งได้ หรือขณะเรานั่งประชุมอยู่เนี่ย เราลุกขึ้นลง เราอาจจะโดนด่าได้ใช่ไหมฮะ แล้วเออ ให้เราทำนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับ เป็นการออกกำลังกาย Calf Muscle ทำตอนนี้ก็น้ำตาลลดครับ บางคนบอกเฮ้ยง่ายจัง ลองทำสิบนาทีดูครับ ลองทำสิบนาทีดูฮะ ตอนนี้ยังกลับไปทำที่บ้านก็ได้ฮะตอนนี้ <laughs> แต่ถ้าลองทำดูจะรู้ว่าอันนี้ช่วยเยอะมากนะครับ มันเป็นการออกกำลังกาย Calf Muscle ที่ทำให้น้ำตาลในเลือดลดลงไวมาก นั่นเองนะครับ
ค่ะขอบคุณคุณหมอท็อปมากๆนะคะ